ก็จะมาถ่ายเด็กดื้อกันนะคะ เอ้ย เด็กดื้อเด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อ เด็กดื้อดื้อมาก ดื้อจริงๆ เย้ ไปไหนแล้ว No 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 มานี่เร็วมา
อันนี้
ถ่ายคลิปเร็ว มาถ่ายคลิปเร็ว
แกกัด
มาดูหมูเร็ว มาดูหมูเร็ว เดี๋ยวเราไปหาน้องกันนะคะ ไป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 เดี๋ยวอ้วนอยู่ฝั่งนู้น แม่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ แม่อยู่ฝั่งนู้น เออไปไป
เดี๋ยวเอามันออกไป
ไม่เอาไม่เอา มาดู
เอามาเลยกินขนมเอา
จุกกูจุกกู
ไม่เอา กินขนมป้อนมันเลย
หมุนหมุนไป หมุนหมุนไป เราจะมากินขนมกันนะคะ เออเดี๋ยวแอร์ทำให้เอ้ยยายา ไป
เฮ้ยกัด
นี่ไปเดี๋ยวแอร์ทำให้ยา อุ้ยขออนุญาตนะคะเว้ย ขออภัยนะนะคะ น้องทำกล้องตกอ่ะ จะมา ASMR กัน อร่อย คลิปนี้ ให้ทุกคนดูตอนกินข้าวนะ ถ้าดูตอนเที่ยงคืนนี่น่าจะหิวนะ
มามัม
ยายา
มามัม มามัม
โตเกียวในกรอบใครกินบ้าง ใครเคยกินบ้าง โอ๊ย โอ๊ย
ล่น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 
โอกเลย โตเกียวอ้ายกรอบจริงๆนะคะ โตเกียวในกรอบ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเด็กดื้อ
ไก่ทำอะไรไก่ทำอะไรเนี่ย ฮะเละเอาลูก
น้องไปกินของตกพื้น
กินให้หมด
ไอ้ออย แล้วออกคลิป หาคลิปลงยูทูบ โอ้โหการ์ด เต็มเลย ตายแน่ งานเข้าแล้ว เฮ้ยยา
อืม โอ้โห
เฮ้
มดขึ้นไปเหอะ
ไกลแล้ว นั่งตักเร็วมาอ่ะ
M N E
มองกล้อง ห้ามบีบนะ นั่น
บีบเละมาแล้ว
กัดออกไปเลย อันนี้คือน้องเรานะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ พอแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย